สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และอยากจะบอกนะคะเหมือนเช่นเคยเลยว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าทำไมชาวลัคนาราศีมังกร ถึงมีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชค ในวันที่ สิบหก มีนาคม ปี หกห้า นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ และดาวพระอังคารนะคะ ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาทับตัวนะคะ คุณหนีไม่พ้นจากความโชคดีอย่างแน่นอน และดาวพระอังคารที่มาทับตัวในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ซึ่งมหาอุดหมายถึงมีมาก มีเยอะ มีพลัง มีกำลังนะคะ การที่ดาวพระอังคารเป็นมหาอุดแล้วมาโคจรทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ ถือว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมากค่ะแต่นะคะมันก็ได้มีเหตุผลที่จะเกิดความขัดแย้งเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าดาวพระอังคารมาโคจรเจอกันกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระอังคารนั้นเป็นคู่แตกหัก เป็นคู่อริกันนะคะ เป็นคู่อุบัติเหตุ เป็นคู่อุบัติภัยนั่นเองค่ะ ก็อาจจะมีเหตุทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องทุกข์ใจก่อน เกิดเป็นทุกขลาภนะคะ ถึงจะมีความโชคดีตามมา อย่างเช่น คุณอาจจะมีการทะเลาะ มีการขัดแย้ง หรือมีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่สบายเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดคุณก็เป็นไปได้ รวมถึงอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ อุบัติเหตุบนท้องถนน ขับรถจักรยานยนต์ ขับรถยนต์ต่างๆนานา เพราะดาวพระอังคารเองก็หมายถึงรถ หมายถึงยานพาหนะเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้เจอกับของเสียของพังในช่วงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะ ซึ่งสมัยอยากจะบอกว่าตัวเลขที่เป็นอุบัติเหตุ ตัวเลขที่เป็นของเสีย ตัวเลขที่มาจากการทะเลาะวิวาทเหล่านี้ นำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้เลย อย่างเช่น ใครต้องไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็เป็นเลขห้องพักประมาณนี้ค่ะ สามารถที่จะเอามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ หรือไม่เช่นนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เดินทางอยู่แล้วคุณเจอเหตุการณ์ที่มันเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยบนท้องถนน คุณก็สามารถที่จะหยิบยกเลขทะเบียนเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ชาวมังกรจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของคำพูดค่ะ อาจจะมีการทะเลาะอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกให้ออกโชคลาภส่วนโชคลาภ อารมณ์ส่วนอารมณ์นะคะ เกณฑ์การได้โชคลาภมาจากของเสียของพัง เกณฑ์การได้โชคลาภมาจากเหตุการณ์ที่เป็นทุกข์ก่อนแล้วค่อยเป็นลาภนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ